ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยม ราคาคุ้มค่า มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ สภาพสวยๆ พร้อมรับประกันทุกคัน รับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ 1,000 กิโลเมตร หรือ 1 เดือน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056 701 777 เปิดให้ท่องเที่ยวแล้วครับ สำหรับน้ำตกศรีดิษฐ์ ดินแดนประวัติศาสตร์บนพื้นที่อำเภอเขาค้อ หลังถูกสั่งปิดมานาน 2 เดือนเพราะปัญหาภัยแล้ง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่ถูกสั่งปิด น้ำตกศรีดิษฐ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาค้อ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 10 บ้านร่มโพธิ์ร่มไทร ตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมความสวยงามของตัวน้ำตกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกสั่งปิดมานาน 2 เดือนเพราะปัญหาภัยแล้ง น้ำแห้งขอด ถือเป็นการสั่งปิดน้ำตกครั้งแรกในรอบ 20 ปี แต่หลังจากที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ทำให้น้ำตกแห่งนี้กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่น้ำตกศรีดิษฐ์นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง โดยที่ตัวน้ำตกเป็นน้ำตกชั้นเดียว มีน้ำไหลตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนจะมีน้ำหลากไหลผ่านหน้าผาตัด ลัดเลาะมาตามซอกหินชั้นต่างๆ ตกลงมาคล้ายกับม่านน้ำตกหลายม่านอย่างสวยงาม กลายเป็นมนต์เสน่ห์ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสทั้งบรรยากาศแห่งความเป็นธรรมชาติ รวมถึงความร่มเย็น และยังได้สัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันได้ เนื่องจากเมื่อในอดีตประมาณปี 2510 ถึง 2524 เคยเป็นที่สะสมเสบียงและเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ หรือ ผกค. จนกระทั่งปลายปี 2524 เหล่านักรบผู้กล้าเขาค้อได้เข้ามาปราบปรามกลุ่ม ผกค. จนต้องสูญเสียชีวิตกันไปจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นคือสิบเอกประพจน์ ศรีดิษฐ์ ผู้ที่สละชีพที่น้ำตกแห่งนี้ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2524 จึงมีการตั้งชื่อน้ำตกศรีดิษฐ์ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติผู้สละชีพ ณ สมรภูมิแห่งนี้ในครั้งนั้น ซึ่งยังปรากฏหลักฐานและสิ่งของเครื่องใช้หลายอย่างไว้ทั่วบริเวณน้ำตก โดยที่น้ำตกศรีดิษฐ์ยังคงมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งสัตว์ป่าและพันธุ์พืช น้ำตกศรีดิษฐ์นั้นอยู่ในลำน้ำเข็ก ซึ่งเป็นลำน้ำที่มีแหล่งกำเนิดมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ติดกับบริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ โดยที่น้ำตกเป็นหินชั้นขนาดใหญ่ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี เป็นผาหินตัดชั้นเดียวลักษณะ 90 องศา สูงประมาณ 30 เมตร ขนาดกว้างประมาณ 50 เมตร ระหว่างสองฝั่งก็จะมีแอ่งน้ำเป็นลานกว้าง รับน้ำตกทางด้านล่าง แซมสลับไปกับโขดหินน้อยใหญ่และต้นไม้ป่านานาชนิด ตัวน้ำตกนั้นโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและป่าดิบชื้น เป็นน้ำตกที่มีความสวยงาม รวมถึงได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจ สามารถเดินทางเข้ามาชมมนต์เสน่ห์แห่งน้ำตกในช่วงฤดูฝน โดยเดินทางมาท่องเที่ยวเขาค้อจากถนนสาย 2196 เลี้ยวเข้าสู่ถนนสาย 2325 มีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะ ก็จะพบกับน้ำตกศรีดิษฐ์พร้อมทั้งมีร้านอาหารประเภทไก่ย่างส้มตำอาหารตามสั่ง และมีร้านขายของที่ระลึกไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ครับ ตำรวจโรงพักหนองไผ่รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์กระบะพลิกคว่ำ คนขับกระเด็นออกมานอกตัวรถนอนขวางอยู่กลางถนน จึงพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่ไปที่เกิดเหตุบนถนนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักฝั่งขาเข้าเพชรบูรณ์ในพื้นที่หมู่ 3 บ้านเนินมะค่าน้อยตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พบร่างชายวัยรุ่นทราบชื่อคือนายคมกฤษสงวนนามสกุลนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนอาการสาหัสกู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่เป็นการเร่งด่วนห่างออกไปเล็กน้อยพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ5887เพชรบูรณ์สภาพพลิกคว่ำตัวรถพังเสียหายหลังคายุบโดยล้อหลังด้านซ้ายหลุดกระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนนรวมถึงมีเศษหญ้าเศษดินหล่นกระจัดกระจายอยู่ริมไหลทางตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าในจุดเกิดเหตุมีร่องรอยของรถยนต์กระบะเสียหลักวิ่งลงข้างทางก่อนที่คนขับจะพยายามหักพวงมาลัยกลับขึ้นมาแต่รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำจนร่างของคนขับกระเด็นออกมานอกตัวรถได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวจากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บนั้นเดินทางไปร่วมงานศพญาติที่ตำบลบัววัฒนาและกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ตำบลกองทูลแต่มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถให้การใดๆได้เบื้องต้นทางตำรวจถ่ายภาพเก็บหลักฐานและจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดโครงการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2563 กิจกรรมท่องเที่ยวฤดูฝนชมอินทผลัมสดระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กรกฎาคม 2563 ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ร้านนายธรรมรินทร์คาเฟ่ว่าเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและพัฒนาคุณภาพอินทผลัมของจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์เปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนอินทผลัมในจังหวัดเพชรบูรณ์และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เกิดความประทับใจ ส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ทั้งนี้มีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดโครงการ นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวพิมพรพรพฤทธิพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกอารักษ์อ่อนแย้ม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยที่นายอัครเดชกล่าวว่าอินทผลัมกินผลสดนั้นเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และนิยมกันมากแล้วในคนไทย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง และสภาพภูมิอากาศไม่สามารถปลูกอินทผลัมได้ดีเหมือนบ้านเราทำให้ความต้องการของผู้บริโภคสูง เฉพาะในประเทศยังประเมินว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการ หากจะเปรียบเทียบเรื่องของราคาจำหน่ายอินทผลัมกินผลสด แม้ว่าปีที่ผ่านมาราคาอินทผลัมกินผลสด จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 700-900 บาท ปีนี้ราคาอินทผลัมกินผลสดลดลงเหลือเพียงกิโลกรัมละ 500-700 บาท ซึ่งปีต่อๆไปปริมาณผลผลิตอินทผลัมกินผลสดจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นดังนั้น ราคาน่าจะลดลงอีกก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวสวน หรือผู้ปลูกอินทผลัมกินผลสดขาดทุน เหมือนพืชเศรษฐกิจชนิดอื่น เพราะเมื่อพิจารณาต้นทุนการปลูกอินทผลัมการให้ผลผลิตแล้ว แม้นราคาอินทผลัมจะลดลงเหลือเพียงแค่กิโลกรัมละ100 บาท เกษตรกรหรือผู้ปลูกอินทผลัมก็สามารถอยู่ได้สำหรับพื้นที่เพาะปลูกอินทผลัมของจังหวัดเพชรบูรณ์ในปัจจุบันมีกว่า 10,000 ไร่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่ารับแจ้งเหตุมีรถยนต์เก๋งเกิดไฟลุกไหม้ท่วมคันคลอกคนขับเสียชีวิตคาซากเหตุเกิดที่บริเวณหน้าสำนักสงฆ์ไม่มีชื่อตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านน้ำข้างน้อยตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โดยพันตำรวจเอกธีรพงษ์ผลนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่ารุดตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมทั้งประสานรถน้ำดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเนินเข้าระงับเหตุใช้เวลาราว15 นาทีในการควบคุมเพลิงตรวจสอบพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนกไก่ททง1449เพชรบูรณ์ถูกไฟไหม้จนเสียหายวอดทั้งคันจนไม่ทราบสีภายในตัวรถพบร่างผู้เสียชีวิตในสภาพไหม้เกรียมทราบชื่อต่อมาคือนายวรณัฐวงเรืองอายุ63 ปีอยู่บ้านเลขที่ 21 หมู่ 5 ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณภายในห้องเครื่องแล้วลุกลามเข้าตัวรถอย่างรวดเร็วก่อนที่จะลุกท่วมเสียหายวอดทั้งคันจากการสอบถามชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าขณะที่ผู้ตายกำลังขับรถผ่านจุดดังกล่าวอยู่ๆก็เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดจากนั้นก็มีไฟลุกท่วมขึ้นมาจากภายในตัวรถโดยที่ผู้ตายไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ทันจึงถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตด้านพระลวดฉันทโกเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังว่าขณะที่กำลังส่งน้ำอยู่ภายในสำนักสงฆ์ก็สังเกตเห็นรถคันดังกล่าวขับผ่านไปถึงช่วงเสาไฟฟ้า จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง และมีไฟลุกไหม้ ตอนแรกก็นึกเอะใจว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเลย สักพักรถก็ไหลลงข้างทางและเกิดเสียงระเบิดขึ้นอีกสองครั้ง พร้อมกับมีไฟลุกท่วมรถอย่างรุนแรง รวมถึงมีเสียงแตรดังลั่น สักพักก็ดับลงเอง จึงบอกให้ผู้ช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เมื่อเดินออกไปดูก็พบเศษกระจกรถกระเด็นมาตกอยู่บนถนน หลังเพลิงสงบก็พบคนขับเสียชีวิตสภาพไหม้เกรียมคาซากรถดังกล่าว ซึ่งในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดในการระเบิดและการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ โดยจะต้องทำการตรวจสอบพร้อมพิสูจน์หลักฐานอย่างแน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ได้ยินเสียงไหมครับ
คือทีแรกหลวงพ่อสรงน้ำอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
แล้วได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาทั่วไปนี่แหละแต่หลวงพ่อก็เหลียวดู
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นสีคล้ายๆกับกล้วยนี่แหละ
ครับ
ก็ไม่แน่ชัดนะว่าสีเป็นเขียวๆอย่างนี้แหละ
อ่า
พอรถวิ่งไปถึงเสาไฟตรงนั้นเสียงตุ้ม
ครับ อืม ดังแรงไหมครับ
แรงแรงเสียงตึ้ม
อ่า
พอตึ้มก็ไฟลุกเลย
อ่า
พอไฟลุกเอ๊ะแล้วทำไมไม่เห็นเสียงคน
ครับ
ไม่มีเสียงคนร้องเจี๊ยวเจ้าเลย
ครับ
เงียบปึ้มเงียบแล้วก็พักเดียวหลวงพ่อก็ดูอยู่ว่ารถไหลลงทีเล็กทีน้อยไฟก็ลุกไปเรื่อย
ครับ ครับ
แล้วก็ตึ้มขึ้นอีกระเบิดขึ้นอีก
ครับ
พอระเบิดขึ้นแล้วก็ รถก็ไปถึงจุดนั่นแหละจุดที่สามแล้วระเบิดขึ้นอีกแล้วแกก็ดัง
ครับ ครับ ครับ
แกดังแป๊ดพอสมควรดังอยู่นานพักนึง
อ่า
แล้วก็ดับลง
อ่า
ไฟก็ลุกโหมตลอด
ครับ
หลวงพ่อสรงน้ำเสร็จแล้วก็ออกมาดูพอมาดูก็เห็นกระจกวางอยู่ตรงเสาไฟนั่นแหละ
แล้วหลวงพ่อทำยังไงนะ
มันระเบิดตรงนั้น
เราแจ้งเจ้าหน้าที่ไหมครับ หรือว่าไง
พอดีผู้ช่วยเขาก็อยู่นี่
อ่า
ผู้ช่วยเขาอยู่นี่เขาตำรวจเจ้าหน้าที่มาก็มาสัมภาษณ์ผู้ช่วยด้วย
ครับ
ก็ผู้ช่วยเขามาดูช่างเขาทำศาลา
ครับ
ก็เลยเห็นไปด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าข้อมูลที่จะให้นี่จะตรงไปตรงก็
เอาที่รู้แหละครับหลวงพ่อ
นานาทัศนะเอาที่รู้นะ
ครับ
ตามที่รู้
ครับ
นั่นแหละก็เห็นมันก็วิ่งไปเร็วนะ
ครับ
นี่ก็ช้าวิ่งลงไปก็ ระเบิดตุ้ม
ครับ
ตุ้มก็ไฟลุกขึ้น
อ่า
พอไฟลุกขึ้นก็เอ๊ะสังเกตแล้วมันลุกใครเราไปเห็นมีคนเสียงร้องเจ้าเจ้าว่างั้น
อ่า
ใจคิดเองนะ
เราในใจคิดไหมว่าจะมีคนเสียชีวิตด้านในรถนะครับ
ก็ยังหวั่นๆว่าถ้าลงอีลูกนี้มันไม่เจ็บก็ต้องคางเหลืองเลย
หมดวันเนาะ <laughs>
ไม่เจ็บก็ต้องตายเลย
ครับ
ทีนี้ก็ <coughs> พยายามมองไปตลอดไม่เห็นคนพอไม่เห็นคนที่รีบส่งน้ำเสร็จก็มาดู
ครับ
พอมาดูก็ อย่างนั้นก็เห็นกระจกมันวางอยู่ตรงที่ระเบิดนั่นแหละ
ครับ
แต่ไฟระเบิดสามครั้ง
อ่า
ระเบิดสามครั้งตุ้มตุ้มขึ้นสามครั้งแกก็ดัง
อ่า
ดังแต่ไม่รู้คนไม่เห็นคนพอเข้าไปใกล้
เป็นคน
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์มีรถมือสองคุณภาพเยี่ยมราคาคุ้มค่า มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ สภาพสวยๆ พร้อมรับประกันทุกคัน รับประกันทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ 1,000 กิโลเมตรหรือ 1 เดือน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056701777
ชุมชนคุณธรรมวัดโคกมน ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนคุณธรรมที่ดำเนินตามหลักคำสอนทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินชีวิตด้วยวิถีวัฒนธรรม ชุมชนร่วมใจพัฒนา รวมกลุ่มทำความสะอาดชุมชน วัด และสถานที่ท่องเที่ยว สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อขุนผาเมือง ที่เคารพนับถือของชาวบ้าน กราบนมัสการ พระครูพัชรคณาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดโคกมน
ชุมชนที่เราได้มาท่องเที่ยวกันทั้งมารวมกันทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งชุมชน วันนี้ได้มีทั้งข้าราชการนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันมาร่วมกันและพัฒนาในเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะมีพ่อขุนผาเมืองนะพระนาคปกนะปู่ชินาปัญจระปู่พญานาคนะที่เราได้มาร่วมกันได้มาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ต่อไปนี้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว จะทำสกายวอล์กนะให้ญาติโยมได้มาร่วมกัน
ชมแหล่งท่องเที่ยว แคนยอนน้ำหนาว มหัศจรรย์เปลือกโลก ชมการสาธิตการทำกล้วยตากจากพลังงานแสงอาทิตย์ และชมการสาธิตการทำข้าวหลาม ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อจากชุมชนคุณธรรมวัดโคกมน นอกจากจะมาเที่ยวชุมชนคุณธรรมวัดโคกมน ยังมีที่พักแบบโฮมสเตย์ให้ท่านได้พักผ่อน สัมผัสธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ชุมชนคุณธรรมวัดโคกมน ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบ ที่มีความเข้มแข็ง ด้วยพลังบวร เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็แนวคิดในเรื่องของการแปรรูปจากผลิตภัณฑ์ขิง นะคะ ก็คือ 1 เราต้องการที่จะต่อยอดเรื่องภูมิปัญญานะคะ 2 ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตร ซึ่งในช่วงปีที่เราทำอะค่ะ ราคาขิงตกต่ำมากนะคะ ชาวบ้านเขาเทกองไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ก็เริ่มประชุมจัดตั้งกลุ่มกันเมื่อปลายปี 2558 นะคะ ก็มีการรวมกลุ่มกันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นจากเดิมคือเมื่อก่อนนะคะ รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยท่านมีกลุ่มนี้อยู่แล้ว แต่ว่าท่านนะคะหยุดการดำเนินการลง เพราะว่าไม่มีผู้ประสานงานนะคะ ด้วยผู้สูงอายุนะคะทีนี้เราก็เลยเริ่มที่จะมาคิดต่อยอดเรื่องภูมิปัญญาของขิงนะคะ แล้วก็ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อเดิมคือกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ลูกหลานหรือคนในชุมชนเนี่ยได้ตระหนักว่าคำว่าทฤษฎีใหม่อ่ะมาจากไหนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราจดจำกันว่ามาจากองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่เราน้อมนำมาที่จะมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในครัวเรือนของพวกเราค่ะ ขิงหยองคือเราต้องการสร้างความต่างให้ลูกค้านะคะ คือถ้าเราบอกว่ามันเป็นขิงกรอบนะคะ เป็นขิงอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันไม่ได้สร้างความสนใจให้ลูกค้าหรือบุคคลที่เขาจะเข้ามาดูสินค้าของเรา เราก็เลยตั้งชื่อเขาว่าขิงหยอง ซึ่ง ส่วนแรกเลยในการตั้งชื่อก็คือ 1 เพื่อเรียกร้องความสนใจของกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพื่อให้เขาสนใจว่าขิงทำหยองได้ด้วยเหรอไม่เผ็ดเหรอแล้วมันรสชาติมันเป็นยังไงอยากชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าก็ได้ผลในระดับหนึ่งในเรื่องของการตลาดนะคะ สาเหตุที่เราไปขอกู้เงินพัฒนาบทบาทสตรีของกองทุนบทบาทสตรีนะคะ เพราะว่าหนึ่งทุนเงินทุนที่เราระดมหุ้นกันเนี่ยมีไม่เพียงพอนะคะ ในเรื่องของการผลิตการจัดซื้อวัตถุดิบนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเริ่มต้นมาได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งอาหารสินค้าของเราเริ่มออกสู่ตลาด แล้วก็ไปได้ในระดับหนึ่งนะคะทำให้ต้นทุนที่เราจัดซื้อวัตถุดิบที่จะสต็อกไว้นะคะไม่เพียงพอนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถ ที่จะระดมทุนมาเพิ่มเติมตรงนี้ได้เราก็เลยปรึกษากันเพื่อที่จะไปขอกู้กับกองทุนบทบาทสตรี เพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบไว้ให้เพียงพอต่อการผลิตอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจากที่เรากู้เงินมานะคะหนึ่งเลยส่วนวัตถุดิบเราไม่ต้องกังวล ว่าเราจะมีเพียงพอต่อการผลิตต่อปีไหมนะคะ พอที่จะให้ลูกค้าไหมนะคะ และสองคือเราสามารถมีแพคเกจจิ้งที่ดูดีสวยงามวางขายได้ในห้างสรรพสินค้าได้ โดยที่เราไม่ต้องเชียร์สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ มันทำให้เราง่ายต่อการผลิต คือหนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องวัตถุดิบสองไม่ต้องกังวลเรื่องของการตลาด เพราะว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของการตลาดได้ดีมากค่ะ
ต้องนำเรียนก่อนว่าขิงหยองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ได้มีฐานเดิมมาจาก กลุ่มที่ทำอาชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาได้พัฒนาตนเองด้วยการนำวัตถุดิบในพื้นที่ ซึ่ง เติบโตคู่กับมะขามหล่มเก่าเนี่ยซึ่งก็คือขิงเนี่ยพัฒนาให้มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ ซึ่งกลุ่มเองก็สามารถแปลได้หลายผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขิงที่เป็นแผ่นทำสำหรับทำน้ำชานะคะ ขิงหยองหรือขิงที่เป็นเยลลี่ซึ่งถูกพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งนะคะ
ในกลุ่มเราไม่เคยหยุดนิ่งนะคะ เราพัฒนาต่อเนื่อง แล้วเราพัฒนาต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ที่เรามีแค่ 1 ตัว 2 ตัวในระยะแรก ๆนะคะ ตอนนี้เรามีถึง 8 ผลิตภัณฑ์ แล้วยังมีอีก 2 ผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากขิงหยองที่เรารอเพื่อที่จะเปิดตัวสู่ตลาดนะคะ เรียกว่าสามารถตอบโจทย์ได้ทั้ง 3 วัยนะคะ คือตั้งแต่เด็กนะคะ วัยกลางคนแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต่อยอดจากขิงหยองค่ะ
ก็หนึ่งก็คือในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะคะเขามีการ แตกตัวขึ้นนะคะ จาก2ผลิตภัณฑ์เป็น3เป็น4ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ ซึ่งจากก่อนเนี่ยจะเป็นแค่ถุงพลาสติกแปะสติกเกอร์นะคะ แต่ตอนนี้มีแพ็กเกจที่สวยงามหลากหลายนะคะ แล้วก็ได้ลูกค้าที่หลายชั้นหลายระดับด้วย